ขอบคุณซูก้าด้วยนะครับ เชี่ยทำไมเขารวยกัน
ดีครับ
ดูแท็กดูแท็กดูแท็ก
เปลี่ยน3-3เอาต่อยคำๆอ่ะวอร์มเล่นเฉย
ไอ้เหี้ยถึงปั๊มยาก่อนเลยสัตว์เกือบตายไอ้เหี้ย
ไม่เคยหัวเราะสักทีเลยไม่ฉะนั้นมันคงไม่ขำหรอก
หัวเราะทุกทีเลยพี่
ไม่เคยหัวเราะเลยอ่ะเห็นขำไม่หรอก
ใช่เหรอแล้วก็ใส่เล่น
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เราแกล้งกินแย่ไปมา
เออ เขาใจร้อนมาก
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
ผมวิ่ง
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยน3-3เอาต่อยคำๆอ่ะ
พอกูมีลูกแล้วถ้าเกิดใครมาทำให้ลูกเหมือนลูกกูเป็นสิ่งของนะกูบอกเลยกูจะทำทุกวิถีทางให้มันรู้สึก
คนนี้แกมีลูกเยอะนะ
มันอยู่ทาง
ฮะ
บอกว่ามันอยู่ทาง มาซอยแน่
ซอยพ่อซอยแม่มึงเนี่ย
มาซอยแน่
กูไม่ช่วย
เออ มันอยู่ทาง
ฉันก็ดูดี แต่โทษทีเป็นตัวสำรอง
อกหักดังปอกอารมณ์จอดเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงนานชา ใจเอ้ยทนไม่ไหวอกหักดังปอกอารมณ์จอดเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตา
ฉันก็ดูดี แต่โทษทีเป็นตัวสำรอง
อกหักดัง
เดี๋ยวดูนะฮะ GTR ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเธอเกิดกิเลสไอ้สัตว์ อะไรวะ
เด็กวันจำไว้แม่เย็ดดูไว้มาเก็บแชมป์ถ้ามึงจะซุยมึงไปคุยกันที่อื่นไหมกูดูไว้พวกกูคือที่หนึ่งรอบนี้กูงัดบทไม่จำเป็นต้องดูใส่ใจใครมารับจบถ้าจะงัดก็ดูไว้แม่เย็ด
เหี้ย
รอบครอบทางจะคิดในการอย่างกูเคยได้แชมป์ในทางเดิมเลยออกมาล่าในทางใหม่พี่เดี๋ยวพวกกูก็ถ้ามึงว่าพวกกูคิงเดินดีๆอย่าเดินโยกเพราะเดี๋ยวจะโดนพวกกูยิงล่าสุดพุ่งคว้าชัยพระเจ้ายกให้พวกกู
เฮ้ย
ที่ไปทั่วเส้นทางนี้พวกกูบิน
ไปหาอาเฉินแล้วจะคุยธุรกิจอย่าสะกิดอารมณ์ถ้าไม่ใช่งานทุจริตไอ้พวกเด็กเหี้ยมันยังไม่เข็ดหลาบ
5 เดือนแล้วแม่ผมติดตาม
เหี้ยเด็ดจัด
กูเมคมันนี่ดูเงินที่กูใช้
เจ็ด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 
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสแรงปืน 32
เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ อันนี้กี่ปีแล้วเปลี่ยนไปเยอะนะมาเรียดูดิ ตอนนี้ยังผอมเลย
อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยนี่มันซิลิก้าเฮ้ยตัวตาซิลิก้าโคตรเท่เลยยันเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยนี่มันซิลิก้าเฮ้ยตัวตาซิลิก้าโคตรเท่เลยยันเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยนี่มันซิลิก้าเฮ้ยตัวตาซิลิก้าโคตรเท่เลยยันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่รู้นะว่ารุ่นอะไรอ่ะผมไม่รู้นะผมไม่รู้อ่ะว่ารุ่นอะไรอ่ะรถคันตะกี้เนี่ยก็ซิลิก้าอะไรของเขานั่นแหละแต่ผมไม่รู้จักอ่ะ ขอบคุณลูลา02ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมนี่อะไรนะ เฮีย โดนลิขสิทธิ์
รูปโปรไฟล์จีเทปครับ
อะไรนะแป๊บนึง ขอบคุณอีก500 บาทเลยครับ กดค้นหา เดี๋ยวจัดการให้ครับเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวดูให้ เขาไม่มีการหยุดพยายามอ่ะ ไอ้เหี้ย เขาพยายามเกิน มึงดูเดี๋ยวกูค้นหาเนี่ยไอสัตว์ อะไรนะ ชื่อ F F เนี่ยเหรอ ไหนอะ ชื่อฟีนิก F F ฟินิกฟินิก นิก ไหนอะ ฟินิก ไหนอะนี่เหรอ ไม่ใช่ดิ โอ้เอาไอ้เหี้ยแล้วกูกดออกเพื่อ ผมถอยมาถามหน่อยผมไม่มีความรู้เรื่องรถอะไอ้ที่มันทำอย่างเงี้ยคือมันเปลี่ยน downpipe ของ GTR เนี่ยผมเข้าใจ น้ำมันฉีดใช่ไหมแล้วก็มันมีผลเสียอะไรกับรถไหม ไอ้เหี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันมีผลเสียอะไรกับรถไหม มันเป็น ไม่รู้อะ มันน่าจะมีอะ ผลเสียน่าจะเยอะอะ อะไรก็จะอู วาอู อู เขาแท็กอะไรกูมาเยอะแยะจังวะแล้วแท็กกูมาเพื่ออะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ทิวเอฟเอฟครับผมก็คือคนรวบรวมคนดังคิคิหมดตัว
อะไรวะ แป๊บนึงสิ มันไม่เจอมันไม่เจอผมไม่เจอ ผมไม่เจอพ่อหนุ่มน้อย รูปในเกม GD อ่ะเจอแล้วอ่ะ add ไปแล้วอ่ะ add ไปแล้วเคดา
สวัสดีครับ
เหี้ย เท่จัด เอออันเนี้ยพอได้อยู่เนี่ยแท็กไหมมันเป็นประโยชน์หน่อยสิ แท็กอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
เอางี้ผมเป็นแท็กซี่เดี๋ยวผมช่วยพวกคุณเองว่ารถขับได้หรือเปล่า
ดอทคุณ
ได้ครับ
ไม่มีครับ
เอางี้ผมเป็นแท็กซี่เดี๋ยวผมช่วยพวกคุณเองว่ารถขับได้หรือเปล่า
ดอทคุณ
ได้นะครับผมลองขึ้นดูครับผม
พังเรียบร้อย
พังอะไรไม่พังดูดิ เป็นไงเป็นไง
ไอ้เหี้ย
เอางี้ผมเป็นแท็กซี่เดี๋ยวผมช่วยพวกคุณเองว่ารถขับได้หรือเปล่า
เปิดยังอ่ะ
เปิดแล้ว
โอเค
Sound microphone muted.
นี่อะไรวะเนี่ยช่องกูเองแท็กกูเพื่อ มึงแท็กกูเพื่อ ก็ช่องกูปะวะ ที่มันมีอะไรที่มันเป็นประโยชน์บ้างไหมเนี่ย
เอ๊ะขับมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอ เอ๊ะขับมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอ
อะไรจะมาจะอือมาเฟน พีอาโอตะคือ ร้องทำไมพี่ไม่เข้าใจหนูจะร้องทำไม วีอา ตื่น
แล้วพี่จะร้องทำไม
ก็พี่คือเอสไง
ไอ้ใจหัวทำไมอ่ะ
เพิ่งอยากยืดบะบะบะมาดิน้องตะกายสู้น้องกามันน้องกามันน้องตะกายยิงพี่ทำไม เออไป
เอ้า
เฮ้ย หนูยิงนัดเดียวโดนหัว
ตาย
เนี่ยผมบอกแล้วว่าคนที่แบบว่าชมแล้วมันเฮดอะว่าม้ามืดหรือว่าอะไรผมบอกว่าใจเย็นๆดูกันไปก่อนเห็นไหม สุดท้ายแล้วอยากให้ดูตอนแข่งให้จบอะไรประมาณนี้
ผมไม่อยากเป็นพระเอก หมอให้ผมช่วยไหมเนี่ย หมอ
ไม่ได้เฮียจะบินเอา เข้าเกมละ